สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สืบตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาญารินทศิริเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อของเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามของผู้ปฏิบัตินะคะ ว่าคือเป็นคนที่มีนิสัยที่มุ่งมั่นนะคะทำอะไรก็ต้องสำเร็จแล้วก็ เราก็คือก็ก็มีความเอาแต่ใจเหมือนกัน <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราควรจะทำอย่างไรดี คือตอนเนี้ยเราก็ปฏิบัติธรรมมาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าอืมคือเราเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น แล้วเราก็เหมือนกับ จะมีความสุขได้นะคะ ก็ต่อเมื่อเราทำอะไรสำเร็จนะคะ แล้วก็เวลาทำไม่สำเร็จทีนึงนะมันจะจิตตกมากเลยนะคะ แล้วเราก็กำลังเห็นกระบวนการแล้วแหละว่าเนี่ยคือคือเรากำลังยึด แล้วเราจะมีความสุขได้เฉพาะต่อเมื่อเราได้ดั่งใจเท่านั้นเนี่ยควรจะแก้อย่างไรนะคะ คือหนึ่งเนี่ยเรา ตอนนี้นะคะคือการแก้ไขก็มาเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้เรามีความทุกข์มากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ตอนนี้มันก็ยิ่งทำให้อ่าเรามีความเครียดนะคะ อ่าอย่างแรกเนี่ยของการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการที่รู้สภาวะธรรมนะคะ ตามความเป็นจริงคือเรากำลังเห็นกระบวนการของ อ่าเรากำลังเห็นกระบวนการของความทุกข์นะคะ อันเกิดจากความที่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ประสบกับสิ่งที่รักที่พอใจนะคะ หรือเป็นอันเป็นที่น่าปรารถนานะคะ เราไม่ไม่ชนะเราไม่ได้สิ่งที่เราหวังไว้ อันนี้เราเราเห็นกระบวนการนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังเห็นมวลความทุกข์ เรากำลังเห็นมวลของการต่อสู้ที่อันเกิดจากจิตที่เรากำลังคิดว่าเรากำลังพยายามปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่ามันพยายามของเราเนี่ยมันร่วมด้วยกับตัวความเป็นเราตัวเอเลยนะคะ ที่อยากให้เรามีธรรมะได้ดั่งใจ คือเอาชนะอารมณ์ที่อยากเอาชนะได้ <laughs> เราไม่สามารถเอาชนะความโกรธได้ด้วยความโกรธนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรากำลังเห็นแค่ไหนนะคะ พยายามตั้งสติกำหนดรู้ไปนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังนะคะ อย่าเพิ่งไปรอหรือเท่าทันก็ได้นะคะ คือเดี๋ยวอย่าอย่านู่นอย่านี่ก็เครียดอีกนะคะ คือเรารู้เห็นแค่ไหนเนี่ยพยายามตั้งสติรู้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็รู้ความขุ่นเคืองใจ รู้ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือพูดกับเขาไปครั้งหนึ่งก่อนก็ได้ว่า เอ่อ ตอนเนี้ยนะคะ ไอ้ที่คนอื่นว่าเราว่าทำไมยึดจัง ทำไมคนอื่นปล่อยได้แล้ว หรืออะไร อันนั้น อันนั้นให้เป็นเรื่องของเขาก่อน ข้อสองก็คือเรายังไม่สามารถทำตามความคาดหวังของใครได้ว่าเขาคาดหวังว่าเราปฏิบัติธรรมเราควรจะปล่อยได้เร็วกว่านี้นะคะ นั่นก็เป็นความคาดหวังของเขาอีกเหมือนกันนะคะ สภาพธรรมตามจริงเป็นเช่นไรเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าความจริงมันยังอยู่ ความจริงเรายังไม่ปล่อย ความจริงเรายังปล่อยไม่ได้ยังวางไม่ได้ก็ต้องเห็นอันนั้นไปก่อนนะคะ เห็นจนกว่าจะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เห็น มันก็ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก แล้วก็มีสติที่จะเท่าทันอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันขณะที่มันแปรเปลี่ยนนะคะ ถ้าเรามองดีๆ ถ้าเรามีสติดีๆ เราจะเห็นความแปรเปลี่ยนนะคะ ว่ามันมีหนักเบา นะคะ ในความยึดในความดิ้นรนในความอะไร หรือแป๊บนึงมันก็เผลอไปคิดเรื่องอื่นนะคะ เอาเวลาที่ระลึกขึ้นได้ อ้าว ก็กลับมายึดอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ กลับมานึกถึงเรื่องนี้อีก ก็ยึดอีก เจ็บปวดใจอีกแล้ว อะไรเงี้ย เราก็ดูกระบวนการมันนะนะคะ เนี่ย ดูไปก็อาจจะต้องมี มีเวลาให้กับการดูตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะทำในรูปแบบเดิมก็คือ อาจจะไปทำอย่างอื่นนะคะ ดังนั้นก็ขอแนะนำไว้นะคะ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองปฏิบัติดู เราก็ต้องอาศัยความ อ่า เขาเรียกว่าความต่อเนื่อง แล้วก็ความอดทนในการดูสภาวะอารมณ์เหล่านี้เหมือนกันนะคะ ก็ใครเห็นว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์นะคะ อ่า ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราช เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้าของเรื่องนะคะ เจ้าของคำถาม ซึ่งน่าจะเป็นคำถามที่มีอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะคะ การมุ่งมั่นมันก็ดีนะในทางโลก แต่เวลาที่มันทำให้เรายึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นทุกข์แบบเนี้ย เราก็ต้องมองกระบวนการของมันให้ออกนะคะ แต่ทางโลกเนี่ยเรายึดมันมากมันก็เป็นแบบนี้นะคะ เราหาความสำเร็จในโลกเนี่ยเรา เรา เราครอบครองมันได้แค่แป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดมันพ่วงมาด้วย อ่า กระบวนการแห่งภาระทางจิตใจที่ทำให้ทุกข์เนี่ยมันก็ไม่คุ้ม เราต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เราต้องประเมินเอาเอง <laughs> ให้ค่าเอาเองนะ เราจะไปพระนิพพาน เราก็ต้องให้ค่าทางโลกให้น้อยลงกว่านี้นะคะ ความสำเร็จมันควรจะเป็นพระนิพพาน ความสำเร็จในใจของเราน่าจะเป็นพระนิพพาน หรือว่าความทุกข์ในใจที่ค่อยๆหมดไป อ่า แต่ละขณะมากกว่า นะคะ ถ้าเป้าหมายของเราคือพระนิพพานอย่างจริงจังนะมันจะจริงจังทางโลกน้อยลง ไม่ได้แปลว่าเราขี้เกียจ หรือว่าไม่ได้แปลว่า เอ่อ เราทะเยอทะยาน หรือว่าน้อยลง หรือว่าเราเหมือนกับ อืม เป็นคนไม่เอาอะไรแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน เราไม่เอาทุกข์มากกว่านะคะ แต่ว่าก็ต้องทำอย่างพอดีนะคะ ไม่เช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจจริงๆ มันจะต้องมีความพอดี และความพอดีเนี่ยจะวัดได้ จะตัดสินใจเราได้ก็คือตัวปัญญาเนี่ยเองนะคะ ปัญญาจะให้ความพอดีกับเรานะคะ ในแต่ละขณะและในแต่ละสถานการณ์นะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ช่องด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไร ถ้าพี่มินพอตอบได้ก็ ลองส่งเข้ามาได้นะคะ แต่ขอเป็นคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมนะคะ ตำนานเทพอะไรไม่รับสื่อสาร <laughs> นะคะ ต้องขออภัย แล้วก็การบูชาสิ่งต่างๆ เครื่องรางเทวรูป อันนี้ก็ให้คำแนะนำไม่ได้นะคะ คือบูชาที่ไหนมาหรือมีความรู้ทางไหนมาก็ให้ไปไปที่นั่นนะนะคะ น่าจะสอดคล้องมากกว่า อันนี้ก็ขอเป็นบูชาเทพแบบด้วยการปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ ฝากคำถามว่าได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ทางทีมแอดมินจะคอยส่ง จะจะเป็นผู้คัดกรองคำถามมาให้พี่มิ้นได้ได้ทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ